ขจัดคราบน้ำนมอย่างไรดี ต้องนี่เลย ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนม Save D 2 in 1 ช่วยขจัดคราบและกลิ่นคาวนม Newborn สำหรับเด็กแรกเกิด อย่างแรก ล้างขวดนมด้วยน้ำสะอาด และแกะอุปกรณ์ทั้งหมดออก ผสมผลิตภัณฑ์ล้างขวดนม Save D กับน้ำสะอาดตามอัตราส่วน นำอุปกรณ์ทั้งหมดแช่ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที จากนั้นใช้แปรงล้างขวดนมล้างทำความสะอาดได้เลย ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนม Save D ผสมสารออร์แกนิก กลิ่นคาโมไมล์และแตงกวา ขจัดคราบนม คราบผลไม้ คราบมัน คราบอาหาร กลิ่นคาว ของใช้เด็ก และของเล่นเด็ก หลังจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาด1รอบ และล้างผ่านน้ำไหลอีก1รอบ สังเกตได้ว่าขวดนมที่เราล้างใสปิ๊งเลย ไม่เหลือคราบนมเลยนะคะ สุดท้ายนำเข้าเครื่องนึ่งขวดนมได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ